นอนเต็นท์ให้ได้สักปีละครั้ง ลดโลกร้อนให้ได้สักปีละหน เป็นจุดที่ต่ำสุดที่มนุษย์ทุกคนบนโลกควรทำได้ นอนเต็นท์ให้ได้สักปีละครั้ง ลดโลกร้อนให้ได้สักปีละหน ก็เป็นคนสำคัญของมูลนิธิสื่อตะวันได้แล้ว ดังนั้นคนสำคัญของมูลนิธิสื่อตะวัน จึงไม่ใช่คนที่มีคุณสมบัติมากมายอะไร ที่ผู้ก่อตั้งคาดหวังไว้ จึงเป็นได้ทุกคนบนโลกอยู่แล้ว แค่ว่าคนคนนั้นจะมีใจใคร่ที่จะเป็นคนสำคัญด้วยกันหรือไม่ หรือแค่ได้มารู้ข่าวนี้หรือเปล่า เท่านั้นเอง เสียงจากสวนจันทร์ให้ทันวันตาย วันจันทร์ที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2569 หลานๆ ญาติมิตรศิษยานุศิษย์มากมายหลายคน พูดว่า อา น้า ลุง ปู่ ตา แอแล ครูโบราณ อาจารย์ผู้น้อง อาจารย์มหาอำนวย ชวนทำในสิ่งที่คนทั่วไปทำได้ยาก นั่นเป็นเพราะคนที่พูดคนที่คิด ซึ่งก็คือคนส่วนใหญ่ในสังคมนั่นแหละ เอาความคิดไปผสมปนเปกับความจริง คือความจริงมันเป็นสิ่งง่ายๆ ทำได้ทุกคน ตรงๆ ตื้นๆ ที่ใครๆก็เข้าใจได้ แต่ความคิดที่เข้าไปผสมปนเปนั้นมันทำให้ความจริงที่ตรงไปตรงมา และสิ่งที่ทำได้อย่างง่ายๆนั้น มันกลายเป็นเรื่องที่เข้าใจยาก ทำได้ยากไปเสีย คือที่ยากมันไม่ได้ยากอยู่ที่ความจริง หรือสิ่งที่ผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวันชวนให้ทำ แต่มันไปยากอยู่ที่จิต คิดมโนโมเมคาดเดาเอาเอง สับสนปนเปไป ในความคิดนึก ปรุงแต่ง ขยายความคิดออกไปในสิ่งที่มันผ่านไปแล้วบ้าง มันยังไม่เกิดขึ้นบ้าง ก็คือหลงฟุ้งไปในอดีตที่มันล่วงลับดับสลายไปแล้วบ้าง หรือไปกังวลกับเรื่องในอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นบ้างไปเสียเท่านั้นเอง แต่ถ้าแค่ข้ามอดีต ตัดอนาคตไปก่อน เพราะมันเป็นเรื่องที่สมควรจะต้องข้ามและต้องตัด อดีตมันก็ผ่านไปแล้ว แม้มันจะเคยมีจริงเกิดขึ้นจริง แต่มันก็เป็นสิ่งที่ไม่มีแล้วในปัจจุบัน อนาคตมันก็ยังมาไม่ถึง แม้ตามธรรมชาติยังไงยังไงมันก็จะต้องเกิดต้องมีมา เพียงแค่ไม่มีใครรู้ว่ามันจะเกิดมันจะมีมาอย่างไร ในปัจจุบันมันก็ยังไม่เกิดไม่มี นั้นก็พักเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปเอามันมาทำให้จิตของเราฟุ้งซ่าน ทีนี้เราก็กลับมาดูตรงที่อา น้า ลุง ปู่ตา แอแล ครูโบราณอาจารย์ผู้น้อง อาจารย์มหาอำนวย ชวนทำ หรืออาจารย์ตะวัน ชวนนี้ว่าที่แท้มันเป็นแค่เรื่องตรงๆตื้นๆและง่ายๆ ตรงๆตื้นๆก็จึงทำให้เข้าใจได้ทุกคน ง่ายๆก็คือทำให้ใครถ้าแค่มีใจก็ทำได้ด้วยกันทุกคน แล้วมันเป็นจุดต่ำที่สุดที่มนุษย์ทุกคนบนโลกควรจะทำได้ด้วยซ้ำ คือนอนเต็นท์ให้ได้สักปีละครั้งนั้น มันหมายถึงเรากลับไปอยู่กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายยิ่งกว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายาย กับพระศาสดาครูบาอาจารย์ยิ่งกว่าพระศาสดาครูบาอาจารย์ของเรา คือทั้งพ่อแม่ปู่ย่าตายายทั้งพระศาสดาครูบาอาจารย์ของเรานั้น ท่านก็เป็น ลูกหลานเหลนลื่นลืบลืดของ ธรรมชาติป่าไม้เหมือนกันกับเรานี่แหละ คือธรรมชาติ โดยเฉพาะป่าไม้นั้นเป็นบรรพบุรุษ เป็นต้นกำเนิดของมวลมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหมดทั้งสิ้น อยู่แล้ว จริงๆ ตามธรรมชาติ การที่เราซึ่งเป็น ลูกหลานเหลนลื่นลืบลืดของธรรมชาติ ไม่กลับไปสัมผัสกับบรรพบุรุษของเราเลย มันก็เท่ากับเราเกิดมา เสียชาติเกิด หรือเราผิดพลาดคลาดเคลื่อนในการใช้ชีวิตของเราไป ดีที่สุดก็อย่างที่บรรพบุรุษปู่ย่าตายาย ทวดเทียดของเรา ท่านก็ย่อมจะเคยเข้าไปนอนเข้าไปใช้ชีวิต ในป่า กันมาทั้งนั้น คือถ้าสมัยดึกดำบรรพ์ก็ต้องอยู่ในป่าอยู่แล้ว ใช้ชีวิตใกล้ชิดกับธรรมชาติอยู่แล้ว นั่นมันก็จึง เป็นสิ่งพื้นฐานที่มวลมนุษย์และสรรพสัตว์ทุกคนที่เกิดมาแล้ว ก็ควรจะอยู่กับธรรมชาติให้ได้ อย่างรุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย สัก100 ปีก่อนนั้น ถ้ายิ่งเป็น ผู้ชายที่จริงผู้หญิงด้วยนั่นแหละ ก็จะต้องเคยไปนอนกลางป่า เช่นไป หาของป่าล่าสัตว์ ก็เคยไปนอนบนห้างบนต้นไม้ กันมาแล้วทั้งนั้น ในปัจจุบันนี้เราห่างเหิน ธรรมชาติป่าไม้เกินไป ก็ไม่ได้ไปคาดหวังว่าจะให้ใครต้อง กลับไปนอนบนห้างบนต้นไม้ เหมือนกับ พ่อแม่ปู่ย่าตายายทวดเทียดนั้น เอาแค่มานอนในเต็นท์ให้ได้สักปีละครั้ง <laughs> อย่างที่ชวนนี่ไง ลดโลกร้อนให้ได้สักปีละหน ก็คือร่วมกุศลกับมูลนิธิสื่อตะวันกัน วันละบาทนี่อย่างมากที่สุดแล้ว ถ้าทำวันละบาทไม่ได้ ก็ทำสักแค่สัปดาห์ละบาท ปีละ52 บาท เดือนละบาทก็ปีละแค่12 บาท ถ้าปีหนึ่งทำครั้งเดียวก็แค่ปีละบาท อย่างนั้นก็ยังได้ ก็ถือว่าร่วมกุศลกัน แค่ นี้แหละ มันน้อยกว่าค่าเหล้าบุหรี่หวยลอตเตอรี่ของแต่ละคนที่เสียไปแบบ แทบไม่ได้อะไรกลับคืนมา ในแต่ละปีนั้นเป็นไหนๆ เพราะนั้นแม้แต่เป็นคนสำคัญวันละบาทคือทำทุกวัน ปีละ 365 บาท กับมูลนิธิที่ชวนทำ สิ่งที่ดีงามจริงยิ่งกว่าสิ่งใดๆในโลก ก็คือการ รับใช้ ตอบแทนคุณกตัญญูกตเวทีต่อธรรมชาติป่าไม้ อนุรักษ์ฟื้นฟูกอบกู้ธรรมชาติ คืนดินน้ำอากาศอันสะอาดบริสุทธิ์สมบูรณ์ ให้กลับมาเป็นระบบนิเวศที่เกื้อกูลแก่สรรพชีวิตตราบนิรันดร ชั่วฟ้าดินสลายแบบไม่รบกวนใคร และไม่ตกไปเป็นภาระของคนรุ่นหลัง เป็นประโยชน์สุขแก่ทุกชีวิต เริ่มไปตั้งแต่ลูกหลานเหลนของเราเอง เขาก็จะได้มีโลกที่ยังร่มเย็นอุดมสมบูรณ์เกื้อกูลแก่ชีวิตของเขาอยู่ไปได้ ต่อไปภายหน้า AI มันจะครองโลก หรืออาจจะเกิด มหาสงคราม ลุกลามไปทั่วโลกนั้น ธรรมชาติป่าไม้ก็จะเป็น จุด หรือ เป็น หลุมหลบภัย ให้กับลูกหลานเหลนของเรา เขาได้อาศัย เป็นที่ ยึดที่เกาะหรือเป็นที่หลบภัย อาศัยดำรงชีวิตให้อยู่ได้ ทำมาหากินกันไป แม้ ในเมือง ในมหานครมันจะเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ผู้มีอำนาจจะทำสงคราม ฆ่าฟันกันตายอย่างไร ลูกหลานเหลนที่รักสงบ ก็จะมีที่หลบภัย มีที่อยู่อาศัยให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ และถ้า พวกมนุษย์ผู้มีอำนาจ กระหายสงครามหน้าโง่เหล่านั้น ฆ่าฟันกันตายหมด ลูกหลานเหลน ของเราคนที่มาหลบอยู่กับธรรมชาติป่าไม้นี่แหละ ก็จะเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่หลงเหลืออยู่ ดำรง เผ่าพันธุ์ดำรงอารยธรรมมนุษย์นี้สืบไปได้ นี่คือสิ่งที่ผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวันชวน มันมีอยู่แค่นี้ มันไม่ได้มีอะไรลึกลับซับซ้อน และไม่ใช่ไปชวนให้คนอื่นทำโดยที่ตัวเองไม่ได้ ทำอะไรหรือไม่ได้เริ่มต้นเอาไว้เลย มันไม่ใช่อย่างนั้น แบบที่ พูด ตัดบทคนที่ โทรมา จับผิด <laughs> หรือโทรมาด่าแบบที่ยังไม่ ฟังอีลาค่าอีโรมอะไรว่า ถ้าคุณยังไม่ได้ ไปศึกษาหาข้อมูลในเว็บไซต์หลักของมูลนิธิสื่อตะวัน จนรู้ว่าผมซึ่งเป็นคนจนคนหนึ่งนี่แหละ แต่บริจาคทรัพย์สินทั้งหมดในชีวิตของตนมูลค่าหลายล้านบาท ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวันนี้มาก่อน แล้วมันไม่มีเหตุผลอะไรที่ คนที่สละทรัพย์สิน ทั้งหมดในชีวิตของตนมูลค่าหลายล้านบาทนั้นจะมาโกหกหลอกลวงใคร เพื่อเก็บเงินทีละบาท ให้ได้เงินหลายล้านบาทคืนกลับมา นี่มันบ้าเกินไปแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณคิดเนี่ยมันจึงเป็นความคิดของคนบ้า ของคนจิตฟุ้งซ่าน ผมไม่พร้อมที่จะคุยกับคนเช่นคุณก็เลยต่อว่าเขาไปอย่างนั้น เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เมื่อมาได้ยินข่าวมูลนิธิสื่อตะวัน เบื้องต้นก็เข้าไปศึกษาข้อมูลในเว็บไซต์หลักที่มีให้ดูให้อ่านให้ศึกษาที่มาที่ไปจนถึงกระทั่งมีช่องทางให้ติดตามตรวจสอบได้ทุกที่ทุกเวลาอยู่แล้ว ดีที่สุดก็ให้ได้อ่านหนังสือสาระสำคัญการมีชีวิต หนังสือเล่มสุดท้ายของนายตะวันที่ผมตั้งใจเขียนเอาไว้ ให้เป็นมรดกทางความคิดจิตใจทางสติปัญญา เพื่อเป็นสิ่งล้ำค่าแก่ลูกหลานเหลนอนุชนคนรุ่นหลัง ได้รู้จักตัวเขาเอง รู้จักโลกใบนี้และธรรมชาติที่เขาเกิดมาอยู่อาศัย เมื่อรู้อย่างนั้นแล้วก็จะได้ไม่เสียชาติเกิด และเขาก็จะได้รู้จักทางพ้นทุกข์ ดำรงชีวิตอยู่อย่างสงบสุข เท่าที่จะทำได้ตลอดไปนะครับ